สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุภูสุคนนะครับ บรรยากาศหน้าเวทีสาวน้อย เพชรบ้านแพงมาแรงนะครับ ที่สี่แยกบ้านโนนหงทอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้บอสโจ สั่ง ว่าเวทีระบบไฟแสงสีเสียง ต้องแล้วก่อนหกโมงแลงย้อนหยังนะครับ นี่ละนะครับ คือคำตอบนะครับ เป็นซ้อมโชว์ใหม่ของอีลาน้อยนะครับ ซ้อมโชว์ใหม่มาแรงได้เบิ่งแบบ แบบ สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็เป็นการ แสดงสดครั้งแรกนั่นนะครับสำหรับงานเพลงที่บอสโจเขียนให้ อีลาอุ๋งอิ๋งนะครับ น้ำตาอีลาน้อยนะครับ ซ้อมโชว์นะครับ ดนตรีก็ จริงๆงานเพลงนะ เอ็ม วี นะเปิดอ่า เอ็ม วี นะ เพิ่นสิปล่อยมืออื่นเก้าโมงเช้านะครับ เอ็ม วี ปล่อยมืออื่นเก้าโมงเช้านะครับ ผู้ใดที่เบิ่งในไลฟ์สดมาแรงนะครับสำหรับ งานเพลงใหม่ของอีลาน้อยนะครับ หรือผู้ใดที่มาเบิ่งหน้าเวทีแล้วนะครับ มื้ออื่นปล่อยเก้าโมงเช้านะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ นะครับช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ บอสโจบอกว่าบอสโจบอกว่าอยากได้แค่ หนึ่งวันสองล้านวิวนะครับ มาแล้ว บอสโจอยากได้แค่หนึ่งวันสองล้านวิวนะครับแต่ว่า ขั้นบ่ได้นะครับเอ่อหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวก็ได้เพิ่นว่าเนาะนะ <laughs> เพิ่นประเมินเพลงเขียน อ่าเจ้าของเขียนเองไว้ไว้ต่ำเหลือเกินนะครับสำหรับบอสโจนะครับเป็นตาลุโตนเนาะนะครับ ผมผมขอสองล้านวิวขั้นบ่ได้ขอล้านวิวก็ได้เพิ่นว่า นะครับงานเพลงใหม่น้ำตาอีลาน้อยนะครับ บอสโจ <laughs> เว้าตาลุโตนพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาต้องซอยกันได้มืออื่นนะครับ มืออื่นเฮาต้องซอยกันนะครับช่วยดันช่วยแชร์นะครับช่วย ไลค์นะครับจังใดจังใดก็ให้ได้สองล้านวิวได้พี่น้องได้มืออื่นนะครับ หนึ่งวันขอให้ได้สองล้านวิวเป็นอย่างต่ำนะครับ คันมันจะได้สามล้านสี่ล้านถือว่าถือว่าเป็นความหักความแพงนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่มีให้ บอสโจนะครับมีให้อีลาน้อยอิงอุ๋งอิงนะครับ นี่เป็นซ้อมเด้อพี่น้องเด้อ ซ้อมโชว์เมื่อแรงนะครับ เพลงบ่ท่านปล่อยนะครับ เพลงบ่ท่านปล่อย แล้วก็นอกจากจะเป็นการซ้อมโชว์นะครับ เ, เรื่องของโชว์ตั้งแต่มือนี้นะครับฮอตปิดวงเนี่ยนะครับเพื่อนจะใช้โชว์นี้เลยนะครับ โชว์นี้ทั้งชุดเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ เอ้ยเอ้ยแดนเซอร์ใหม่แดนเซอร์ใหม่ <laughs> คือหนุมานยังไงดอก <laughs> เจบีคือหนุมานยังไงดอกเนาะเมื่อกี้ <laughs> แดนเซอร์ใหม่
โอ้ยมันตั้งทันนี่เนาะ แสงเก็บ
แสง พัดลมเลย
แสงก็หลายแท้ พ่อโจเลย เราเก่งหลาวะเนี่ย
ใส่ละพ่อพ่อโจพ่อโจเข้ามาละบ่
มาเมื่อแรกก็มาเลย
มือแรกเลย แมนครับมือนี้
น้องเอง
<laughs> ลาน้อย เพลงสิปล่อยมืออื่นสามโมงเช้า อุ๋งอิ๋ง เพลงสิปล่อยสามโมงเช้าเอาฝากแน่ฝากแน่
ฝากก็เลยก็แชร์ผลงานเพลงน้ำใจลาหน่อยด้วยนะคะ
พ่อโจบอกว่าอยากได้สองล้านวิว เป้าตะลุตน
สามแสน แสงจ้าแล้วก็แสงโชว์
เพลงใหม่โชว์ใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่มื้อนี้นะครับสิเป็นโชว์ใหม่เบิดชุดเลยนะครับ จนจบการแสดงของฤดูกาลนี้นะครับสำหรับ อีลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ จะเป็นโชว์ใหม่ ทั้งชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มาบ่ได้นะครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ ไปดูไลฟ์สดเลยนะครับ ดูไลฟ์สดที่กลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บัตร สามร้อยหกสิบ บาททักทักไปที่ เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาแรงเริ่มตั้งแต่มื้อนี้นะครับ สิเป็นโชว์ใหม่นะครับ จนกว่าจะจบฤดูกาลเพราะฉะนั้นมันพลาดบ่ได้นะพี่น้องเนาะนะครับ มันพลาดบ่ได้นะครับไอ้ไส้แล้วก็มาถ่ายสวัสดีครับ มาแต่ใส่ครับไอ้
พี่บุญมังสาหาร
อ๋อมาแต่
แนวครับ
อ๋อมาแต่พี่บุญบ่คนบ้านเฮาเนาะพี่บุญอะไรนะ
อำเภอพี่บุญมังสาหารครับ
อ๋อมีช่อง
ช่องของ Channel ครับ
ของ Channel อ๋อครับครับ
ตามเด้อผมก็ถ่ายหลงหญิงมาหลายงานแล้ว
อ๋อครับอ้าวอ้าว
ติดตามกันครับ
เป็นกำลังใจกันนะครับนี่ มาเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวผมไปถ่ายแดนเซอร์ใหม่ก่อน <laughs> แดนใหม่แดนใหม่ โอ้ยนะ ฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับนี่นะครับพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์โอ้ สวัสดีครับ ได้แดนใหม่เนาะ ได้แดนใหม่ อายว่าคือหนุมานหลายกว่า เสียงอย่าง เนี่ยให้ตกใจอยู่เรื่อยเลยเนาะนะครับรถน้ำแข็ง อย่าลืมเด้อนะครับผู้ใด เบิ่งคลิปนี้นะครับ บ่อยากพลาดโชว์ใหม่เพลงใหม่ของ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็คันมาบ่ได้นะครับเข้าไปที่ กลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับมื้อนี้นะครับเริ่มตั้งแต่มื้อนี้ไปเด้อนะครับ นี่พี่น้องเฮากะ เอ้ย พี่น้องเฮากะ จังสี่ตัวเนาะนะครับ จังสี่ละจังสี่เอิ้นว่าฮักกันอีหลีนะครับเบิ่งที่ละ <laughs> โอ้ยสวัสดีครับ เป็นตาอ่อนซ่อนน้ำเนาะกองเข้าก็ได้ <laughs> มาแต่ใสครับนี่ กุดข้าวปุ้นป้าดไก่เติบเจ็ดสิบห้าโล โอ้ ใจมักบ่เคยบ่เคยเคยได้เบิ่งอยู่บ่ครับเคยได้เบิ่งสาวน้อยบ่ บ่เคย เบิ่งแต่ใน โอ้เบิ่งแต่ใน YouTube เนาะ เทื่อแรกม่วนน้ำกันอันมาไก่กะพุ่นละเตยล่าแล้วจังเมื่อเด้อตอนหมื่น <laughs> โอ้เจ็ดสิบห้าโลนะครับนี่กุดกระปุ่นนะครับเมื่อพอหมอลำเนาะแม่เนาะโอ้ใจสู้ขนาดเลยนะครับนี่นะครับ ถ้ามาเบิ่ง ด้านหน้าเวที <laughs> เอา นะครับเหตุผลที่บอสโจสั่งให้ เวทีแสงสีเสียงแล้วก่อนหกโมงแลงมื้อนี้เพราะว่าเพิ่น สิซ้อมโชว์ใหม่ของ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ โดยเฉพาะเพลงใหม่นะครับ เบิ่งว่าสิเอาไว้ตอนใดเนาะ เพลงใหม่นะครับน้ำตาอีหลาน้อยนะครับจะว่างไว้เพลงที่เท่าใดของโชว์นะครับ มาลุ้นน้ำกันมาแรง นะครับสดๆเลยนะครับ คุณนะ
อาจารย์ผมพูดได้ยังครับ
คลิปนี้เดี๋ยวเข้าไว้ซ้ำนี้เนาะ แล้วก็ พุ่นละ เนาะนะครับเดี๋ยวมี ความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวจะได้ ถ่ายคลิปอัพให้เบิ่งแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับทุกทุกท่านขอบคุณครับ